เปิดตัวแล้ว Samsung Galaxy C7 Pro จอ 5.7 นิ้ว มี Always On Display สแกนลายนิ้วมือได้ กล้องหน้าและกล้องหลังความละเอียด 16 ล้านพิกเซล หลังจากเป็นข่าวลือมาพักใหญ่ ล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy C7 Pro โดยรุ่นดังกล่าวจะมาพร้อมบอดี้โลหะไร้รอยต่อดีไซน์ไม่ต่างจาก C9 Pro เลยทีเดียว สเปคก็เช่นกัน กล้องหน้าและกล้องหลังมาพร้อมความละเอียด 16 ล้านพิกเซล f 1.9 ปุ่มโฮมสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ และรองรับการใช้งาน Samsung Pay และลำโพงคู่แบบสเตอริโอสำหรับสเปคเบื้องต้นของ C7 Pro มาพร้อม Android 6.0 หน้าจอ Super AMOLED 5.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD หน่วยประมวลผล Snapdragon 626 RAM 4 GB หน่วยความจำภายใน 64 GB รองรับ micro SD card สูงสุด 256 GB และแบตเตอรี่ 3,300 สำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยจะเปิดจองในประเทศจีนตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมเป็นต้นไป ส่วนการวางจำหน่ายในประเทศอื่นยังไม่มีการเปิดเผย